แดงก่อหนาครับ ดอกเห็ดเปิงเซิงอยู่ครับ สวยเลยครับ อย่าเคลียร์แห้งครับ สวยๆ เลยครับ กองทัพเรือประกาศกฎอัยการศึกแล้วครับพี่น้อง งามๆ เลยครับ งามๆ เลยครับ โอ้ มันครับ มันนี่ก็จุ่มมันอยู่กันนะครับ หมู่เดียวนี่พี่น้อง ขันมาตักเลยครับ ขายาวอาดลาดอยู่ครับ ปานนางสาวไทยเลย นะครับ ไปต่อ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยโนนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม นี่เป็นช่วงสายๆ ของวันที่ 26 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ พิกัดนั่นก็คือป่าโนนทอง หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเราครับพ่อพี่น้อง เราจะเริ่มจากไอ้ฮ่องปูตาไปครับ มาลุ้นกันมาแล้วครับพ่อพี่น้อง อยู่ในฮ่องปูตาจะมีเห็ดหยังเกิดพอได้เก็บแน่ และสิหมานบ่ครับ สิจบอยู่หมายเดียวบ่ เชิญพ่อพี่น้องติดตามรับชมครับ เอ้ย ดอกแรกแหกหมานครับ อยู่ในอันแห้งครับ ในฝั่งห้วย
ระวังตกห้วยเด้ออ้าย
อุ้ย อู้ งามขนาดเลยครับ อุ้ย หัวหน้าครับ ฝนตกลิ้นน้ำแน่ครับ ดูครับ ดอกหนึ่งครับอันนี้ หวาดเสียว หวาดเสียว งามเลยครับ ก่อแดงแกงหวานครับ ไปต่อครับ ตามด้วยสาวแหล่บ้านป่าครับ ดอกงามขนาดเลย เสียทีที่มีหน่อยครับ แนมไปตะข้างเห็นอีกแล้วครับ ตุ้มๆ ครับตัวนี้ครับ เก็บม่วนครับ เห็ดหลังแหล่นะครับ เพราะว่าดอกมันแข็งดีครับ เห็ดขาวดินครับบัดนี้ ดอกขาวชมพูคือสำลีนี่ครับ ขายาวอาดลาดอยู่ครับ โอ้ เปิงซึ่งเลยครับ ตรงนี้ครับ ขอส่งกำลังใจให้ครับ ทหารหาญครับเด้อครับ ที่รักษาอธิปไตยไทยครับ ให้ปลอดภัยจากหมู่มารทั้งปวงครับ ให้รอดทุกนายเด้อครับ แต่ก็ขอแสดงความเสียใจครับ ผู้ที่สูญเสียครับ ไปต่อครับ แดงก่อหนาครับ เฮ้ย ดอกเห็ดเปิงเซิงอยู่ครับ เอ้ย ปิ้งป่นครับ แกงก็ได้คือกันครับ รุ่นนี้ครับ โอ้ ส่องเก็บเห็ดตอนฟังเสียงปืนครับพี่น้อง แต่ว่ากะดังค่อยกว่ามื้อวานอยู่ครับ แสดงว่ายับไปไกลเติบไปละ สาวแหล่บ้านป่าครับ อยู่ก็เป็นหมู่แล้วครับ จุดนี้ครับ มันน่าจะหมานส่ำใดครับ จบอยู่หมายเดียวบ่ครับพี่น้อง สวยๆ เลยครับ คันบ่ได้มามื้อนี้ มื้ออื่นนี่ได้บ่พอครึ่งหรอกครับ นี่จุดๆ นี้ครับ นี่ครับ ดู บางท้องถิ่นเอิ้นเห็ดหลังอ่อนเด้อครับพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันครับ เก็บม่วนครับ เห็ดชนิดนี้มันดอกมันแข็ง แกงกะแซ่บเหมือนกันครับ สวยๆ เลยครับ อ๋อ หลุดมือ มันมื่นครับ ฝนตกใส่ นี่ ตัวนี้เป็นจุ่มกันอยู่ครับนี่ อย่าเคลียร์แฮงครับ ย่านเพิ่นว่าว่ายบ่เกิดให้เก็บอีก สวยๆ เลยครับ สาวแหล่บ้านป่าเฮาครับ ไปทางพี้ อยู่ในอุ้มตะลกกกครับ พี่กายกับมาเอาจุดนี้กันครับพี่น้อง สวยๆ เลยครับ มื้อเช้าก็เบิ่งข่าว กองทัพเรือประกาศกฎอัยการศึกแล้วครับพี่น้อง ก็ขอกราบพระใจเอฟซีทุกท่านเด้อครับพี่น้องที่บ่ถิ่มบ่ปาจ่อยโนนทองครับ ขอบคุณมากๆ เลยครับ นี่ครับ บ่อยากถางอยากตัดครับ สังเกตเบิ่งอะไรครับพี่น้อง จ่อยโนนทองเก็บเห็ดนี่จะบ่ถางหม่องอันนี้เลยครับ ส่วนมากจะบ่อันนี้เลย เพราะว่าหยัง ย้านสะเทือนระบบนิเวศเพิ่นนำ แล้วก็อันนี้นำแน่นะครับ เพราะว่าดอกตุ้มๆ น้อยๆ เพิ่นก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าได้มาเก็บกะ มื้อหน้าได้มาเก็บกะคือสิได้เก็บหม่องเก่านะครับ แม่นอยู่ครับ ภาพออกมาบ่สวยงาม ก็แม่นอยู่ดอกครับว่าภาพออกมามันกะบ่งามปานใด แต่ว่าคันเฮาจะเฮ็ดแบบมันแปลนเติดเลยก็บ่ได้ติ คือจุดนี้จ่อยโนนทองเที่ยวมาเก็บอยู่ 3 ปีแล้วครับ หม่องเดียวๆ นี่นะครับ มันออกในยุดฮกๆ จังซี่ครับ อุ้มตะลกคกนี่ ว่างติดพอดอกเครือมัน โอ้ กินแซ่บขนาดตะลกคกก็ได้ ไปต่อครับ มันหมานครับ เห็ดผึ้งดำครับ มันก็ปุกลุกอยู่ครับ นี่ครับดอกนึงครับ ดอกน้อยๆครับ ไปต่อครับ เห็ดผึ้งเตี้ยแล้วเห็ดผึ้งตีนเต่าครับ เห็ดผึ้งดำครับ เห็ดผึ้งดำอยู่ห้องปุตากับสองดอกครับ ตุ้มๆครับ งามเลยครับ งามเหมือนกันครับ โอ้ งามๆเลยครับ เดี๋ยวจะมาอยู่ดอกเดียวโดดๆครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ ขายังอาดลาดอยู่ครับ เห็ดผึ้งดำครับ อีดอกเดียวโดดๆครับ หลบลูกปืนบ่นอนเห็ดอีกเหลียกอยู่ครับ เห็ดผึ้งขาวน้อยครับ สวยๆเลยครับ เหลืองดีขนาด เห็ดปวกครับ เห็ดปวกตาบ ไปต่อครับ เห็ดผึ้งคุณตันครับ ดอกเดียวโดดๆครับ ดอกเดียวไม่เหลียวแลครับ ยามตัดตีนออกนี่เพิ่นจะเหลืองจังซี่แหละครับ เห็ดแดงกอครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆเลยครับ ไปต่อครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ ออกห่างๆครับ ก็จะได้ดอกเงื้อบ่ทันพ้อเป็นหมู่อยู่บ่ครับ สามสิพ้อครับ เอาการกันครับ ข้างหน้าดอกนึงครับ โอ้ย งามๆเลยครับ ต้นก็ได้ หนึ่งเนาะครับ เฮ็ดแจ่วส้มๆเผ็ดๆ คุยดีๆครับ แซ่บจนดึงหูบ่ออกจากหัวพอเลยครับนี่ แม่กับลูกอยู่นำกันครับ เอ้ย ขาเห็ดอาดลาดอยู่ครับ สวยๆกันครับ ตัวนี้ครับ ขายาวอาดลาดอยู่ครับ เห็ดปวกครับ ดอกเดียวโดดๆครับ อ้าว ขาขาดสมมุติไปยังครับ ไปต่อครับ น้ำใสไหลเย็น เห็ดไข่เขียวครับ ตอนนี้เฮาย้ายหมายมาไอ้พระลานปราสาทแล้วเด้อครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียวกันครับ ปิ้งป่นครับ โอ้ หอมกันกับเห็ดไข่ขาวครับ ดอกเพิ่นหนาดีสำหรับครับพุ่นนะ อยู่ห้องปูตาครับ มันนี่กำลังได้สองดอกครับ อยู่นี่ครับ ได้ซ้ำนี่นะครับ กำลังได้ซ้ำนี่ครับ ไปต่อครับ เห็ดขาวดินครับ มาลุ้นว่าจะมีเห็ดหยังเกิดครับ อยู่แถวนี้ครับ บางท้องถิ่นก็เอิ้นเห็ดหน้าขาวครับ เห็ดขาวดินครับ ตุ่มๆ ที่สวยเลยครับ เห็ดขาวดินโซนนี่ก็เกิดห่างครับ โซนเมื่อวานนี่มันเกิดหลายครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้เก็บเอาเมื่อวานนี่ เห็ดกอชีครับ กอชี ตั้งนานดอกหนึงครับ กอชี ตูมๆ ครับ กอชีครับ เออ ดอกบักใหญ่บักงามครับ เนี่ยไปเห็นอีกแล้วครับ สวยเลยครับ กอชีครับผม มาดอกนึงครับ สวยแล้วครับ เห็ดองค์นกครับ ตอนนี้เฮาย้ายหมายมาไอ้คำเต็นเลยเด้อครับให้พี่น้อง ไปนำริมฝั่งคำเต็นเลยครับมื้อนี้ เห็ดเผิ้งขาวครับ ลักษณะของเพิ่นเกิดครับ ย่างผ่านมาจะบ่เห็นได้เลยครับ เบิ่งนะครับ ได้บ่ โอ้ บ่ได้แล้วครับ เปื่อยละ เห็ดกอครับ สองดอกเลยครับ โอ้ ดอกนี้บ่ได้ดอกครับ โรยแล้วครับ ตูมเลยครับ
งาม อุ้ย หมานแฮงเนาะค่ะ งามก็งาม หาเห็ดก็หมาน
เห็ดหลังเขียวครับ ฝนก็ตกเพราะฝนครับพี่น้อง ตามด้วยเห็ดแดงหลังซ้ำครับ เห็ดหลังมุมครับ ยังไปทางไหนเห็นแต่เห็ดอันนั้นบาดนี่ เห็ดหลังเขียวครับ จุ่มๆ สีสวยเลยครับ เดี๋ยวที่จะมีหน่อยครับ อันนี้ก็จะได้ครับ โอ้ยโรยแล้วครับ เห็ดแดงกอหนาครับ ฝนเซาตกแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ อ๋อ หลุดมือสามหมื่นครับ ฝนตกถืก นี่ก็ดอกขี้จีมเลยครับนี่ ไปเห็ดหลังแหล่บัดนี้ เห็ดเผิ้งเทียนนะ เห็ดเผิ้งเทียนหน่อยครับ สองดอกครับ แพ็คคู่ครับ หาคู่กลับแล้วครับพี่น้อง หนาว ดอกหนึ่งครับ กำลังแกงแซ่บๆ ครับ ตอนนี้ครับ ว่าจะไม่เห็ดอุ้มนกบ่แม่นครับ เห็ดหลังแหล่ครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ ดอกเดียวครับ ตูมๆ ครับ ตูมๆ ที่สวยเลยครับ งามเลยครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ กำลังพอดีแกงแซ่บๆ ครับตอนนี้ครับ ดอกจีมันยังหลายอยู่เลยครับ อยู่ในหิมฝั่งคำเต็นนี่ครับ เห็ดแดงกอหนาครับ จะเป็นดอกสุดท้ายบ่ครับพี่น้อง ใกล้สิฮอดรถละ สาวแหล่บ้านป่าครับ สวยๆ เลยครับพุ่นน่ะ สองดอกครับ มันตูมเหมือนกันครับ ตูมๆ ครับ เอามานำก้นเขาครับพี่น้อง เห็ดนี่ยังเป็นจีหลายอยู่เด้อครับ อยู่นำฝั่งคำเต็น ย้ำอีกเทื่อนึงครับ จนค่ำแล้วครับพี่น้อง เสียงปืนยังดังอยู่ อีครับ สาวแหล่บ้านป่าเป็นจุ่มเป็นงูนเลยครับ มาลุ้นเบิ่งแล้วครับพี่น้อง น่าจะเต็มตาอยู่ครับ เบิดนี้ครับ เอ้ย งามๆ เลยครับ งามๆ เลยครับ เอ้ย มันๆ ครับ มันๆ ครับ ว่าจะสิบ่พอครับ หาจนว่าครับมื้อนี้ มานำก้นเขาครับ โซนคำเต็นธรรมดาก็เห็ดเกิดหลายธรรมดานะครับ มาแล้วเด้อครับ ออกทั่วแล้วครับ เห็ดหลังแหล่บัดนี้ อุ้ย สวยๆ เลยครับ เออ มันหมานครับ มันหมานครับ หากมันอยากยาวเนี่ยครับ เก็บม่วนเห็ดหลังแหล่นี่ครับ ตัวนี้ก็จุ่มมันอยู่กันนะครับ หมู่เดียวนี่แหละครับ มดแดงน้อยก็หลายหลายครับ เพิ่นมากินบักลกคกสุก มันหมานเลยครับ นี่ นี่ลกคกสุกนี่เพิ่นมากิน คันเพิ่นมากินก่อนสิดึกอยู่เดียวครับ กำลังหิวครับ งามครับ งามงามครับ โอ้ย มดกัดครับ เอ้ย ดอกนี้เอาบ่ได้ครับ เพิ่งขึ้นราครับ เห็ดที่กินเป็นแม่นจังได๋ก็ซ่างเลยครับ ถ้าขึ้นรานี่อย่าเอาเด้อครับพี่น้อง มันจะเมาครับ จะเบื่อนี่ เบิ่งในลักษณะนี้ เบิ่ง นี่ครับ ลักษณะของเพิ่นขึ้นรานี่ครับ เป็นขาวๆ ครับ อย่าเอาเด้อครับ นี่ ดอกนี้สองดอกพี่ จีมันก็ยังหลายอยู่หรอกครับพี่น้อง คันมาแต่เช้าก็น่าจะได้เมือแล้วครับ นี่ก็จีเพิ่นครับ ฝนก็ส่งคือสิตกอีกแล้วครับพี่น้อง เก็บไปกำลังม่วน บัดฝนบัดสิมาไล่ สวยๆ เลยครับ สาวแหล่บ้านป่าครับ นี่ มันเลยครับ ตัวพีครับอัน โอ้ หักเลยครับ ขายาวอาดลาดอยู่ครับ ปานนางสาวไทยเลย นี่นะครับ ใบตอง คันใบตองมันหนาเนี่ย ลักษณะของเห็ด ดอกเห็ดจะเป็นลักษณะนี้แหละครับ ขาเพิ่นยาวใหญ่ครับ ไปต่อครับอันนี้ ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับพ่อพี่น้อง ในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ ขอบคุณผืนป่า ขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เห็ดได้เกิด พวกเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจ่อย โนนทองครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ส่ำใดครับมื้อนี้ เต็มตาอีกดอกครับ มาฟลุกช่วงท้ายเนาะครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ ช่วงแรกก็ใจถอดพุ้นละครับ ว่าสิกลับเมือพุ้นละ เพราะฝนมันตกแฮงครับ เอาไปเอามาก็ได้เต็มตาครับ ตัวนี้เห็ดตูมครับ ตัวนี้เห็ดบาน เฮาจะนำเอาไปเฮ็ดเชื้อครับ แม่บ้านเพิ่นก็เก็บครับตัวนี้ เดี๋ยวก็เอาส้มแบบไปนำครับ ไปประกอบอาหารครับ สมัยโบราณก็ส้มจังซี่ก็ใส่กับตำแจ่วด้วยกับต้มกับแกงได้เบิดครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับพ่อพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมาตรปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ